สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆใน Channel YouTube ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกปกติแล้วจะมาไลฟ์ในFacebook เจริญประดับยนต์มากกว่านะคะ นานๆที่จะแวบมาในนี้บ้างนะคะ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ไม่ลืมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมตัว กันชนท้ายของ Hamer นะคะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดอยากดูรีวิวตัวกันชนท้าย Hamer ตัวนี้นะคะสำหรับรุ่น Nova Series นะคะ เป็นกันชนท้ายสำหรับใส่ Toyota Revo ค่ะคันนี้นะคะ แต่ว่าเขามีใส่ได้หลายรุ่นเลยค่ะ Ford ก็มีนะคะ หรือว่ากับรถกระบะอีกหลายๆรุ่นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Nova Series นะคะ ชื่อรุ่นจริงๆก็จะเป็น MX 204 ค่ะพี่ๆค่ะ ราคาไม่รวมห่วงแดงนะคะ จะอยู่ที่ 16,500 บาทนะคะ ถ้าอยากได้ห่วงแดงแบบในเซ็ตตัวนี้ด้วยก็จะบวกอีก 500 บาทนะคะ แต่ว่าตัวไฟเนี่ยเป็นไฟ LED บิวเข้ามาในตัวกับตัวกันชนอยู่แล้วนะคะ อันนี้สั่งตรงจาก Hamer เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ติดหน้าร้านนะคะ จะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าก็แกะเช็คสินค้าก่อน แล้วก็เลยถือโอกาสมารีวิวเผื่อว่ามีพี่ๆท่านใดกำลังมองหากันชนท้ายของ Hamer อยู่นะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักโดยรวมค่ะพี่ๆค่ะจะอยู่ที่ 65 กิโลกรัมนะคะ 65 กิโลกรัมถือว่าหนักพอสมควรค่ะ ขายึดเนี่ยหนาถึง 6 มิลนะคะ แล้วก็ตัวงานเนี่ยหนา 3 มิลนะคะ แล้วก็สามารถลากได้ถึง 3 ตันค่ะตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานลากได้แต่ว่าพี่ๆต้องซื้อเป็นหัวบอลเพิ่มนะคะ หรือไม่ก็ใช้เป็นตัวปากนกแก้วที่มาพร้อมกับหัวบอลนะคะ ปากนกแก้วซื้อเพิ่มจะอยู่ที่ 2,600 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าอยากได้หัวบอลเพิ่ม ถ้าจะเป็นหัวบอลของที่ร้านเนี่ย 2 ชั้นจัดโปรอยู่ 1,300 นะคะ ก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นหัวบอลของ Hamer เองอะค่ะ ราคาจะแพงกว่านะคะ ราคาจะแพงกว่า ยังไงเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวย้ำอีกรอบนึงเผื่อพี่ๆท่านใดเพิ่งเข้ามาดูเนาะ สำหรับกันชนท้ายตัวนี้ชื่อรุ่นว่าเป็น Nova Series นะคะของ Hamer นะคะ ชื่อรุ่นเขาจริงๆคือ MX 204 ค่ะพี่ๆค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 16,500 บาทนะคะ ไม่รวมกับห่วงแดงค่ะ ห่วงแดงตัวนี้ซื้อเพิ่ม 500 บาทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟถอยที่เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็มีช่องเว้าสำหรับใส่เซ็นเซอร์ให้นะคะ เดี๋ยวไปดูงานใกล้ๆนิดนึงค่ะ ตัวงานจะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นสีดำด้าน เป็นสีฝุ่น สี powder coat ค่ะ ตามสไตล์ของ Hamer เลยก็จะเท่นะคะ ดูหรู ดูแพงนะคะ มีช่องสำหรับเว้าเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ อันนี้จุดแรก จุดที่2 แล้วก็ 3 4 อยู่อีกข้างหนึ่งนะคะ ตัวไฟเนี่ยเขาแยกกล่องมาให้ค่ะ เขาแยกกล่องมาให้แบบนี้นะคะ เวลามาที่ร้านก็คือเราจะบิวให้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า1ด้วยการขนส่งด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็จะได้ปลอดภัย เพราะว่าตัวไฟสามารถบิวเข้าไปกับตัวกันชนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไฟ LED แสงจะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมจัดส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีแป้นเหยียบขึ้นลงค่ะพี่ๆค่ะ แป้นเหยียบขึ้นลงจะ ขึ้นลงสะดวกไม่ต้องเปิดฝาท้ายนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Hamer นะคะตัวแป้นเหยียบขึ้นลงจะใส่ตีนเป็ดมาให้ด้วยเป็นสีดำด้านเหมือนกันสวยเลยนะคะกันลื่นได้นะคะแล้วก็มีไฟ2ป้าย ต่อเข้ากับไฟหรี่ใช้งานได้จริงค่ะตัวไฟ2ป้ายแสงจะเป็นสีเหลืองนะคะที่เห็น QR code ตรงนี้ก็จะสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งของ Hamer นะคะสามารถสแกนเพื่อ เป็นการรับประกันตัวสินค้านะคะแต่รายละเอียดเรื่องการรับประกันเนี่ยพอดียังไม่ได้เข้าไปอ่าน detail นะคะว่าเขามีรับประกันตัวกันชนอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะอันนี้เดี๋ยวจะมาแจ้งรายละเอียดเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงแต่ว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของ Hamer นะคะก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็ เพื่อรับสิทธิ์ในการรับประกันตัวสินค้าได้ด้วยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่าเลยเพราะว่าจริงๆราคาขนาดนี้นะคะหลังการขายก็ต้องยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Hamer เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ detail เดี๋ยวจะพาไปดูขายึดด้านหลังนิดนึงแข็งแรงมากนะคะพี่ๆค่ะน้ำหนักเนี่ย60กว่าโลนะคะตัวนี้น้ำหนัก65กิโลกรัมแล้วก็สามารถลากได้ถึง3ตันนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนฝั่งเมื่อกี้เลยค่ะตัวนี้จะไม่ใช่โอบข้างนะคะ Hamer ไม่ได้ทำโอบข้างอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะคันนี้จะใส่กับ Toyota Revo นะคะ มีช่องเว้าเซ็นเซอร์ให้ส่วนตัวห่วงแดงถ้าพี่ๆอยากเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้จะอยู่ที่คู่ละ500บาท เป็นห่วงโอเมก้าแบบนี้นะคะส่วนตัวไฟก็เหมือนกันเหมือนกับข้างเมื่อกี้ เขาจะแยกมาให้นะคะเราก็สามารถมาบิวเพิ่มกับตัวนี้ได้เลยซึ่งในเซ็ตมันรวมไฟอยู่แล้ว 16,500 บาทรวมไฟแค่ไม่รวมตัวห่วงแดงเฉยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเนี่ยค่ะที่บอกสำหรับใส่หัวบอลใส่ปากนกแก้วนะคะได้อันนี้แล้วแต่ว่าถ้าพี่ๆท่านใดอยากไปใช้งานในส่วนของการลากก็เพิ่มตัวนั้นไปได้เลยนะคะ แล้วก็จุดยึดข้างหลังค่ะ มาถึงตัวไฮไลท์นะคะพี่ๆหลายๆท่านบางทีใส่กับรถไปแล้วที่เห็นรีวิวติดตั้งกับตัวรถแต่อาจจะไม่ได้เห็นด้านหลังแบบนี้นะคะก็จะมาเปลือยให้ดูเลยนะคะสำหรับตัวกันชน Hamer ตัวนี้นะคะ จุดยึดก็จะประมาณนี้ถ้าดูจากสายตาก็คือมี3จุด นะคะส่วนขาตัวนี้ก็คือความหนาที่บอก6มิลนะคะความหนาตรงนี้ก็คือ6มิลแล้วก็ที่โดดเด่นเลยสำหรับตัวนี้ก็คือคานใหญ่มากส่วนใหญ่เราเจอคานที่รองรับตรงนี้จะไม่หนาขนาดนี้นะคะจะไม่ใหญ่ขนาดนี้อันนี้หนามากเลยนะเพราะฉะนั้นถึงลากได้ถึง3ตันนะคะ เพราะว่าคานค่อนข้างหนาเลย และน้ำหนักตัวเขาเองก็65กิโลถือว่าหนักพอสมควรนะคะ หนักพอสมควรแล้วก็ขาเนี่ย เป็นขาที่เป็น body ชิ้นเดียวกับตัวกันชนเลย ไม่ได้เชื่อมด้วยเนาะเนี่ยดูดิ พับมาชิ้นเดียวมากับตัว body กันชนเพราะฉะนั้นแข็งแรงมากนะคะเพราะปกติเราจะเจอบางรุ่นก็จะเป็นเชื่อมนะคะเป็นเชื่อมแต่นี้ก็เป็นขา body เดียวกับตัวกันชนแล้วก็ขาหนามากถึง6มิลอันนี้ก็น่าจะจุดยึดประมาณ3จุด
สามจุดแล้วก็
3จุด
ข้างใต้คัสซี่
แล้วก็มียึดใต้แชสซีอีกตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นถือว่าแข็งแรงค่ะทนทานคือคุ้มราคาแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ 16,500 บาทอย่างที่บอกไม่รวมห่วงแดงนะคะแล้วก็อันนี้ที่เห็นสายไฟก็คือเป็นตัวไฟ2ป้าย ไฟ2ป้ายที่เราจะต่อเข้ากับไฟหรี่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวไฟ ถอยนะคะ นี่แบบนี้แต่ว่าถ้าติดที่ร้านเราก็จะร้อยกระดูกงูให้เก็บสายเดินสายให้นะคะแต่ว่านี้ลูกค้าสั่งไปติดตั้งเองที่ต่างจังหวัดนะคะ ตัวไฟเขาจะแยกมาเนาะแยกมาไม่ได้บิ้วมากับกันชนแต่ว่าราคา 16,500 เนี่ยคือรวมแล้วนะคะรวมไฟแล้วเนาะ อย่างที่บอกนะคะอาจจะเป็นด้วยการขนส่งด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเขาก็เลยแยกไฟมาแต่ไฟมันก็คือเข้าบล็อกพอดีกับตัวกันชนอยู่แล้วนะคะแบบนี้เลยพอบิวเข้าไปเสร็จปุ๊บสวยงามนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่ๆขาเอามาให้ดูนิดนึงค่ะเพราะว่าอยากให้เห็นแบบเปลือยๆบ้างว่าเอ้ยกันชนหน้าตาจริงๆมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รูปลักษณ์ข้างหลังค่ะยึดจุดยึดเป็นยังไงนะคะก็จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังมองหากันชนท้ายหรือว่ากำลังเล็งตัว Hamer อยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่างานราคาประมาณนี้หน้าตามันประมาณไหนนะคะก็จะประมาณนี้เลยตัวนี้สำหรับ Nova Series นะคะ MX 204 ค่ะ คันนี้ไปใส่กับ Revo นะคะแต่ว่าถ้าใส่กับ Ford ใส่กับรถรุ่นอื่นเนี่ย ตัวขาอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้กันชนรูปลักษณ์มันคล้ายกันอยู่แล้วต่างแค่จุดยึดด้านหลังนะคะเพราะว่าต้องทำมาสำหรับใส่ตัวแชสซีของตัวรถรุ่นนั้นๆโดยเฉพาะนะคะก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ปกติหนูจะมาไลฟ์ใน Facebook เยอะกว่านะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสหรือว่าจะมาเปิดตัวสินค้าใหม่หรือว่าแนะนำสินค้าอะไรเงี้ยก็อาจจะแวะเวียนมาไลฟ์ใน YouTube บ้างนะคะก็แอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ที่ @jpy789 จะเป็น LINE แอดนะคะหรือว่าช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Facebook เจริญประดับยนต์รังสิตราคาถูกนะคะก็สามารถสอบถามได้ราคาตัวเนี้ย จริงๆแล้วมันไม่รวมติดนะคะแต่ว่าก็สิทธิพิเศษละกันเนาะสำหรับพี่ๆที่ติดตามไลฟ์สดนะคะหรือว่าติดตามใน Channel YouTube ของร้านเจริญประดับยนต์ก็หนูติดให้ฟรีนะคะไม่ได้บวกค่าแรง แต่ว่าต้องสั่ง <laughs> นะจ๊ะแล้วก็ต้องมัดจำนิดนึงแล้วก็สั่งไว้สำหรับตัวกันชนท้ายของ Hamer นะคะเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงก็อาจจะขออนุญาตเก็บมัดจำนะคะหากพี่ๆท่านใดสนใจ อ่ะประมาณนี้นะจ๊ะฝากไว้ด้วยกับรุ่นนี้นะคะ Nova Series ของ Hamer นะคะ รุ่น MX 204 ราคา 16,500 บาทไม่รวมห่วงแดงนะจ๊ะหนูย้ำนิดนึงนะไม่รวมห่วงแดงนะคะห่วงแดงซื้อเพิ่ม500 บาทแล้วก็จริงๆปกติราคานี้ไม่รวมติดตั้งนะคะแต่ว่าก็เป็นสิทธิพิเศษให้สำหรับพี่ๆที่ติดตาม Channel YouTube ของร้านเจริญประดับยนต์นะคะหรือว่าเพจ Facebook เจริญประดับยนต์พี่ๆแฟนเพจทั้งหลายนะคะก็ติดตั้งให้ฟรีนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะคะอย่าลืมว่าถ้าสนใจสินค้าก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแนะนำว่า add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรสอบถามก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ